แล้วก็แม่จะถามปัญหาเลยนะเป็นปัญหาแห่งชาติเลยเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะมีโตไบน้อยวันนี้เขามาเดี๋ยวจะถามให้
แล้วทุกคนไม่ต้องถามแม่แล้วนะคะแม่จะใส่คอป้ายห้อยคอว่าไม่ต้องถามว่ามีหลานหรือยังถามทุกที่จะมีหลานหรือยังคะโตใบน้อย
วันนี้จะถามให้แล้วค่ะ
วันก่อนคุณแม่ซื้อของมาให้ที่บ้านเต็มเลย ซื้อมาแล้วบอกว่าเนี่ยซื้อมาเตรียมไว้ให้หลานตอนนี้แกะใช้เองนะเพราะว่า
หลานยังไม่มา
เมื่อไหร่จะมีหลานนะครับ
เมื่อไหร่จะมีหลาน <laughs> ใจถามเราถามอะไร
<laughs> อะไรเป็นสิ่งสำคัญบ้างถ้าเราอยากจะมีลูกหรือว่าถ้าเกิดคุณย่าอยากมีหลานอะไรเป็นสิ่งสำคัญบ้างครับ
แม่ว่าบรรยากาศดีๆแล้วเนี่ยที่นอน ก็ต้องดีด้วยเธอมีที่นอนกันยัง
ค่ะ
โอ้มาส่งอันนี้ครับแป๊บเดียว
Sleep Happy ค่ะโอ้เดี๋ยวนี้ที่นอนเขาส่งกันแบบนี้นะคะ
อ๋อ เออส่งมาแบบนี้เหรอ
อ๋อเขาซีลมา
นี่เขามากันเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราแค่คลี่นิดเดียวมันก็จะ
กาง
อ๋อ
กางออก
ออก
เหรอ
มาเลย
แล้วจุดเด่นก็คือเป็นยางพาราฉีดขึ้นรูปทั้งแผ่นดังนั้นก็จะยืดหยุ่นได้ดีมาก Sleep Happy เขาเป็นที่นอนเพื่อสุขภาพค่ะคือบอกลาการปวดหลังได้เลยตื่นขึ้นมาคุณจะไม่ปวดเมื่อยเลยค่ะ
เขามีชั้น Air Escape Marble Stabilizer ครับทำให้แบบช่วยระบายความร้อนเนี่ยทำให้แบบเรานอนสบายขึ้นเนี่ย
ผ้าของที่นอนก็สกัดจากอะโลเวล่าค่ะเอาให้เวลานอนแล้วจะรู้สึกเย็นสัมผัสอ่อนโยนต่อผิว
Sleep Happy เนี่ยเขามีประสบการณ์การผลิตที่นอนเนี่ยมากกว่า 25 ปีแล้ว
เขามีโรงงานเป็นของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ผลิตที่นอนส่งให้โรงแรมชั้นนำมากมาย ที่นอนเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงานอย่างเรา Sleep Happy ยกระดับทุกการนอนให้สุขมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ